อันนี้ครับขอเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะรัฐมนตรีนะครับให้เกียรติขึ้นสู่เวทีนะครับเพื่อที่จะรับมอบการสนับสนุนจากทางองค์กรหลักทางธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นหอการค้าไทยครับสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับสภาธุรกิจตลาดทุนไทยและตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับรวมไปถึงสภาอุตสาหกรรม ท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกลุ่มพลังน้ำใจไทยนะครับและก็ยังมีบริษัท RS จำกัดมหาชนนะครับที่วันนี้นำศิลปินนักร้องนักแสดงนะครับมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากนะครับทั้งหมดเป็นความร่วมมือกันครับของทั้งฝั่งภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะครับที่จะส่งต่อน้ำใจครับไปถึงมือของผู้ประสบอุทกภัยนะครับ
วันนี้ผู้ประสบอุทกภัยทั่วประเทศนะคะไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะอยู่ที่ไหนแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนแตกต่างกันอย่างไรตามพื้นที่ต่างๆนะคะก็จะได้รับความช่วยเหลืออย่างเท่าเทียมกันค่ะโดยวันนี้ก็เป็นการรวมพลังของทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ค่ะ
อะไรครับ เมื่อมาถึงยังเวทีทางด้านหน้าแล้วนะครับโอกาสแรกเลยนะครับผมขอกราบเรียนเชิญครับสภาธุรกิจตลาดทุนไทยและตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับขอเรียนเชิญคุณสมพลเกียรติไพบูลย์ประธานกรรมการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในฐานะประธานกรรมการกองทุนตลาดหุ้นรวมใจช่วยภัยน้ำท่วมนะครับคุณไพบูลย์นลินทรางกูลครับประธานธุรกิจตลาดทุนไทยผู้แทนหน่วยงานจากทางภาคตลาดทุนและตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในฐานะกรรมการกองทุนตลาดหุ้นร่วมใจช่วยภัยน้ำท่วมนะครับขอเรียนเชิญบนเวทีเลยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับสภาธุรกิจตลาดทุนไทยและตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับ
ขอขอบคุณสภาธุรกิจตลาดทุนไทยและตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยโดยคุณสุรินทร์โตทับเที่ยงรองประธานกรรมการหอการค้าไทยได้ให้เกียรติมอบผลิตภัณฑ์กันยุงมูลค่า 500,000 บาทและมอบพันธุ์ข้าวจำนวน 4 ตันมูลค่ากว่า 200,000 บาทนะคะให้แก่เกษตรกรในโครงการทำนา1ไร่ได้เงิน 100,000 บาทค่ะขอขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยครับโดยคุณพยุงศักดิ์สุทธิผลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับที่ได้ร่วมสนับสนุนการดำเนินงานในทั้งหมด3โครงการด้วยกันนะครับซึ่งประกอบไปด้วยโครงการฟื้นฟูโรงเรียนในจังหวัดน้ำท่วมโครงการฟื้นฟูโรงงานร่วมกับสถาบันการศึกษาโครงการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์อะไหล่และอื่นๆครับ
ขอเชิญปรบมือด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ และลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญสมาคมธนาคารไทยโดยดร.ธวัชชัยยงกิตติกุลเลขาธิการสมาคมธนาคารไทยได้ให้เกียรติมอบเวชภัณฑ์ยาจำนวน 414,760 ชุดมูลค่า 8,700,000 บาทค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับโดยคุณปิยมานเตชะไพบูลย์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับร่วมสนับสนุนโครงการบูรณะโบราณสถานพระนครศรีอยุธยาครับกราบเรียนเชิญครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญกลุ่มพลังน้ำใจไทย Power of Thai ซึ่งประกอบไปด้วยคุณถาปณะสิริวัฒนภักดีนะคะกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนคุณวิกรมศรีประทักษ์รองประธานกรรมการบริหารบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนคุณสุภชัยเจียรวนนท์กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานคณะผู้บริหารบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน คุณไพบูลย์ดำรงชัยธรรมประธานกรรมการบริษัท GMM Grammy จำกัดมหาชนคุณวิชาภูลวรลักษณ์ประธานกรรมการบริหารบริษัท Major Cineplex Group จำกัดมหาชนและธนาคารกรุงเทพค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มพลังน้ำใจไทย Power of Thai ด้วยนะครับลำดับต่อไปนะครับกับเรียนเชิญคุณบุษบานะครับดาวเรืองประธานกรรมการบริหารบริษัท GMM Grammy จำกัดครับสนับสนุนศิลปินร่วมงานนะครับมีคุณนิโครเทริโอ อ๊อฟ ศุภณัฐเตชินชยุทธนะครับพราวงโอลีฟแอปเปิลและแอมเดอะสตาร์ด้วยนะครับขอเรียนเชิญคุณบุษบาครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ เรียกว่าในช่วงภาวะแบบนี้เนี่ยศิลปินดารานักแสดงนักร้องรวมพลังกันให้ความสุขกับคนไทยให้กำลังใจซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดียิ่งเลยนะคะ
ใช่ครับที่เห็นบนเวทีคือแกรมมี่นะครับ
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะลำดับต่อไปค่ะวันนี้นะคะตัวแทนจาก RS นะคะก็มาเช่นเดียวกันค่ะ ศิลปินจากบริษัท RS จำกัดมหาชนนะคะรวมใจกันมอบในโครงการ RS ประสานใจช่วยภัยน้ำท่วม 100,000 บาทโดยคุณธนพรแว่ประยูนค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
จะปรบมือด้วยครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญโรงงานยาสูบนะครับและก็ ออมสินนะครับโดยท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์นะครับ เอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับทางตัวแทนของโรงงานยาสูบและออมสินนะครับโดยท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์ด้วยครับ
ขอบพระคุณค่ะลำดับต่อไปค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านปลอดประสบสุรสวดีค่ะ มอบความช่วยเหลือนี้ให้แก่พี่น้องประชาชนด้วยนะคะ ค่ะเป็นท่านปรีชาเร่งสมบูรณ์นะคะ ท่านปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขนะคะขอบพระคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับทั้งภาคเอกชนที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมในการช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยในครั้งนี้นะครับเป็นเกียรติให้กับคณะท่านนายกรัฐมนตรีและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านบนเวทีอีกครั้งนึงครับและนี่นะครับก็คือส่วนหนึ่งของน้ำใจไทยที่ไม่เคยทิ้งกันในยามทุกข์ยากนะครับและภาพของความร่วมแรงร่วมใจกันนะครับซ่อมสร้างฟื้นฟูประเทศให้กลับคืนสู่ความเป็นปกติและก็จะเกิดขึ้นทั่วประเทศไทยนับตั้งแต่วาระนี้เป็นต้นไปนะครับ
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะพณท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านยงยุทธวิชัยเดชคณะรัฐมนตรีและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องค่ะก็จะได้เดินทางไปร่วมปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ใช่ครับซึ่งในขณะนี้นะครับก็ได้มีการลงมือปฏิบัติการนะครับสำหรับภารกิจซ่อมสร้างสาธารณสถานและฟื้นฟูชุมชนกันไปแล้วนะครับหลังจากที่พณท่านนายกรัฐมนตรีให้สัญญาณในการเปิดโครงการนี้นั่นเองนะครับต้องถือว่านี่แหละครับคือภาพอันยิ่งใหญ่นะครับของการรวมพลังคนไทยรวมหัวใจถวายพระพรชัยมงคลครับเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7รอบ5ธันวาคม
ค่ะ
2554 นะครับในการร่วมปฏิบัติภารกิจซ่อมสร้างสาธารณสถานและสิ่งอันเป็นประโยชน์เพื่อที่จะฟื้นฟูประเทศไทยถวายพ่อของแผ่นดินครับและก็จะเห็นชัดเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นเมื่อเราทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันอย่างแท้จริงนะครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณภาคเอกชนที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมในการช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาพี่น้องผู้ประสบภัยในขณะนี้นะคะแล้วก็ต้องขอบคุณคนไทยทั้งประเทศด้วยในพื้นที่ที่ไม่ได้ประสบกับภาวะน้ำท่วมนะคะก็ส่งกำลังใจส่งความช่วยเหลือไปยังพี่น้องคนไทยด้วยกันที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้นะคะคนไทยไม่ทิ้งกันจริงๆนะคะ
นี่แหละครับที่เขาเรียกกันว่าน้ำใจไทยนะครับเราไม่เคยเหือดแห้งนะครับและภาพที่เห็นก็คือขบวนรถนะครับที่จะไปร่วมกันในการปฏิบัติภารกิจนะครับในพื้นที่ของปากเกร็ดนนทบุรีนะครับเพื่อที่จะลงพื้นที่ไปพบปะกับพี่น้องที่ประสบกับอุทกภัยนะครับเป็นการเหมือนกับเข้าสู่ช่วงของการฟื้นฟูนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ หลังจากนั้นก็จะไปตามพื้นที่ต่างๆนะคะเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ทั่วถึงแล้วก็เท่าเทียมกันนะคะ โดยมีทีมเจ้าหน้าที่อาสาสมัครนะคะแล้วก็ตัวแทนของหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนซึ่งเป็นกลุ่มประชาชนผู้มีจิตอาสาค่ะที่จะไปช่วยกันรวมใจกันช่วยเหลือพี่น้องคนไทยด้วยกันนะคะทั้งหมดทั้งมวลที่เราเห็นในขณะนี้ก็คือภาพกิจกรรมแห่งการทำความดีเพื่อถวายแด่พ่อหลวงของเราเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2554 นะคะที่กำลังจะมาถึงนี้
ถือว่าเป็นการรวมพลังของคนไทยนะครับแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคีความรักใคร่กลมเกลียวกันนะครับในช่วงที่บ้านเราต้องเจอกับวิกฤตอุทกภัยแบบนี้นะครับก็ยังมีน้ำใจของคนไทยที่ไม่เคยเหียดแห้งนะครับเพื่อที่จะส่งมอบต่อไปยังผู้ประสบอุทกภัยในทุกพื้นที่นั่นเองนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางออกจากลานพระบรมรูปทรงม้าแห่งนี้นะครับเพื่อที่จะไปร่วมปฏิบัติภารกิจกับแขกผู้ใหญ่ที่มาร่วมในงานวันนี้นะครับทั้งรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีนะครับรวมถึงตัวแทนของภาครัฐแล้วก็เอกชนนะครับลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนนนทบุรีปากเกร็ดนั่นเองนะครับ
ค่ะ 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 เรามาสร้างพลังและกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ของเราอาสาสมัครทั้งหลายที่อยู่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าแห่งนี้กันสักนิดนึงนะคะทุกท่าน แดดร้อนมากแต่ใจเราไม่ร้อนแดดร้อนแต่เราจะเป็นใจเราเป็นสุขนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องส่งเสียงพลังสู้ๆให้กำลังใจผู้ที่เดือดร้อนในขณะนี้พร้อมกันนะคะพร้อมนะคะ1 2 3สู้สู้สู้ค่ะเยี่ยมค่ะ
เอาละครับ และในส่วนของเวทีในวันนี้นะครับงานของ 5 ธันวารวมพลังคนไทยรวมหัวใจถวายพระพรชัยมงคลนะครับก็คงจะเสร็จสิ้นแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับโอกาสนี้นะครับคณะรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีศิลปินดารานะครับก็จะร่วมกันลงพื้นที่ไปที่นนทบุรีปากเกร็ดนะครับในส่วนของเวทีภาคเช้าวันนี้นะครับเราสองคนก็คงจะหมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับและกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ